สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็มาตกกันที่แก่งกระจานครับ Lake View รีสอร์ทครับเพิ่งหลังจากที่คลิปที่แล้วเราไปที่อยุธยาเจอสวะเยอะ วันนี้เราก็เลยมาที่ Lake View ซึ่งจองไว้ก่อน ช่วงโรคระบาด วันนี้เราก็ มาถึงแล้วครับ แล้วก็มีน้ากู้ชีพตกอยู่ได้ปลานิลมารู้สึกกี่ตัวนะ
สองตัว
สองตัวแล้วนะครับแล้วก็
ตัวใหญ่เยอะ
บอกว่าชะโดกวนอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ได้ปลานิลสองตัว ก็ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้น&ยุ้ย Fishing ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ขออนุญาตทำเบ็ดกันก่อน นี่นะยุ้ยทำเบ็ดอยู่ครับ มาถึงเที่ยงพอดี
สวัสดีครับ
เลิกงานมาแล้วก็ขับมาเลย เที่ยงพอดีครับตอนนี้นะกู้ชีพไม่อยู่เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรา ถ่ายให้ดูหน้าครับ <laughs> ว่าแกไปไหน ก็
ทำธุระ
ไปทำธุระส่วนตัวข้างบนครับ <laughs> เดี๋ยวเรา ติดตามผลงานกันเลยครับผม
ไม่รออีกแล้ว
บอกก็รอ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่
เบาเบา
มันเข้าไปนั่นแล้วอ่ะ
เบาดิดึงไว้
เฮ้ยอยู่ด้วยนะเนี่ย
อยู่ดิ
ค่อยๆดึง
เอากระดิ่งออกก่อนนะ ตัวนี้ไม่ใช่ปลานิลหรอก
เฮ้ย ไอ้หวาย นี่ ไต่ใช่ไหม
ไม่ใช่ เออนี่เนี่ยนี่แหละนี่แหละ
เขายังไม่ได้เข้ามาคุยเลยนี่เข้ามาเนี่ย เขารู้อยู่แล้ว
เขารู้ มาคุยกับพี่แล้วเมื่อวาน
ว่าเราจองหมายเดียวกันไว้
ทีหลังนะ
ครับก็
เอาใส่
นะ
ระหว่างที่เรารอ
โน่นใส่ตรงว่างเลย
ปลารับประทาน เราก็จะหาของรับประทานกันครับผม
กับแก้มครับกับแก้ม
นี่นะ นี่ครับชมน้ำนะชมน้าหน้ากู้ชีพ
ใช่
ชมหน้านะพูดที่
ชมหน้า
โจมน้าโจมหน้านะกู้ชีพ
โอ้กู
เงยหน้าหน่อยดิ
ไม่เงยอะ
เมื่อกี้เห็นไปแล้ว
เดี๋ยว เขารู้ขี้เมา
นี่อันนี้พ่อครัว ทอดมันยังทอดไม่เป็นเลย
ใจเย็นเว้ย
อันนี้ ตกแล้วเอาครับครับ อยู่ไม่อยู่ อยู่ครับอยู่แต่ปลาอะไรไม่รู้
อะไร เฮ้ยใหญ่เว้ย
ได้อยู่ได้อยู่ตัวสวยครับตัวสวยเราซูมให้ดู นี่ครับ สวยสวยสวย
เอา
คนตกปลา
ครับบรรยากาศเย็นๆนะครับ นะครับนากู้ชีพบรรยากาศเย็นๆนะครับ ที่เขื่อนแก่งกระจานณ Lake View
ฟิชชิ่งแคมป์
ฟิชชิ่งแคมป์นะครับ ก็หนากดไปหลายตัวแล้วครับหลายแต้มแล้ว แต่เจ้านันยุ้ยยัง เงียบๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรวมปลาให้ดูครับว่าเราได้ปลา นางฟ้ากี่ตัวนะครับ นี่ครับบรรยากาศ หากุชีพเอาอีกแล้วเฮ้ยพี่ย้อยพี่ย้อยพี่ย้อย
ประตู
ครับนี่ครับ ปั๊บ โอ้ยถ่ายไม่เห็นเลย
มา
ครับนักกู้ชีพกด นิ่ง
กระสูบ
ฮะ
ๆสวยๆสวยๆนะครับ
สวยๆนี่สวยๆนะคะ
ผมมันกินปลาตัวนี้ดิ ฮะ
เอาครับ เจ็บถ่ายไม่ทันเลยครับตอนนี้ ดูเลยนะยุ้ยเอาอะไรปลาสู้นักกู้ชีพได้ไหม
ไม่ได้ดิ
มีปลาเปล่า
มีแต่ว่าไม่ได้เท่าเขา ตัวเล็ก
เรียกกระสาวมาเร็ว
อ่ะ
มาโชว์ไว้ก่อนโอ้ไม่ต้องโชว์แล้วนี่ไหน
โอ้ ย ฮัลโหลคันใด
ต้นได้
ไหนวะก็ดี
ทำมันเถอะเอางั้นก่อน
ปลาซิวปลาสร้อยก็เอาไว้ก่อนครับผม เอา
ดุย ตอนนี้มันไม่มีแล้วล่ะปานิน
เดินขึ้นหน้าหน่อย
เชื่อเพื่อนเถอะ
เดินขึ้นหน้าหน่อย
เชื่อเพื่อนเถอะตอนนี้ปานินไม่มีแล้วล่ะ
ปลาอะไรก็รู้น่ะตัว เฮ้ยของมึงกินน่ะ
ไปวัด
ใช่ กินพอให้ต้นทุกทีเลย นี่เอาเกี่ยวหลังเนี่ยโยนไปเลยป่ะ
ลบกล้อง
ฮะ
ลบ ไม่เกี่ยวเอาลงกระชังไว้
ฮะ
ลงกระชังเลย
ไม่โยนเลยเหรอเกี่ยวหลังด้วยเนี่ย โอ้
ใหญ่กว่าเฮงๆครับพี่น้องใหญ่กว่าเฮงๆครับพี่น้อง
กินแล้วอ่านแล้ว ฟันเลย เอาเลย ไม่ได้เอาดิ โอ้
เอาครับนักกู้ชีพเอาอีกแล้ว
โอ้ตัวเล็ก
ตึงๆนะคันปลายคันน่ะ
ปลาเหยื่อนะครับเหยื่อชะโด
ตีไปดิ
อ้าว
เอาครับนากู้ชีพเอาอีกแล้ว
ติดต่อแล้วจ้ะ
โธ่
เฮ้ยหลุดเว้ย
เปล่าวะ
หลุดป่ะ
หลุด
หลุดแล้วได้ป่ะ
ได้ดิ เฮ้ยไปไหนเนี่ย
มาครับมาครับ เอ้ยอย่าอยู่อย่าอยู่
โอ้โหได้ไซส์เว้ย
อย่าอยู่อย่าอยู่
นี่
ครับ
ถอดคามือเลย ไม่ได้ไม่รู้จะว่าไง
นี่ละ ไซส์ปลาชะโดครับ
นู่นไงไอ้ต้นตีไปแล้วอ่ะ ที่กูได้ดีนะ
ครับ ติดคอ นี่คือเหยื่อที่ผสมไว้นะครับนี่
อันนี้นะครับเราใช้สูตรยี่สกนรกแตกนะฮะ
จุดแตก
อันเนี้ย ใส่แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ใส่ผสมแล้วก็หมักไว้ตั้งแต่เดือนกุมภานะครับ ก่อนมาก็เอาลำกาขนมปัง ปั่นรวมอีกทีหนึ่ง
เหรอ แล้วไงต่อ
ก็แค่นี้ไงแล้วไงต่อ
เดี๋ยวเรามาดูกันเช้านี้เป็นไง
เข้าจมูก
ข้าวถูก
<laughs> เข้าจมูก
สุดจะหอม
หอมนี่
เช้ามีช็อตเด็ดครับแต่ว่าถ่ายไม่ทันนะครับ
หมูกิ้ง
น่าจะได้ยินเสียงอยู่ครับ
มา ใช่ปลามีปลา
ต้น รถ
อ้าว โอ้โห
เอา
สายโยกครับ
คืนแล้ว
เดินถอยหลังเดินถอยหลัง
ถอยหลังอีก
อย่าลืมนะวัดแล้วเดินถอยหลังเลย มีไหมเพี้ยนยุ้ย
ไปรู้แล้ว ไปรู้แล้ว โอ้
โอ้โหเดินมาเดินมาเดินมา
ทำไม มันได้ตัวใหญ่
ตัวไม่เล็กตัวไม่เล็กตัวครึ่งโล เกือบครึ่งโล
โอ
ปั๊บปั๊บ้
ต้น
เฮ้ยรออะไรอ่ะ ไม่วัดอ่ะ
ทำไม
ไม่วัดอ่ะ
ไอ้นี่จะลุก
ยุ้ยไม่ไหวแล้ว
เอ้า
กูลองกูดีๆเนี่ยป่านนี้กูได้ตัวนี้แหละ
หลอกอะไรอ่ะ
ไม่ได้หลอกอะไรเลย
โอ้
ก็สายมันหย่อนจริงๆ
ยอ่านมึงอะตัวดีหามึงหลอกกูให้ไปตรงนู้นแล้วก็ให้ต้นมาวัดอันนี้
เอาแล้วกูจะรู้ไหมปลามัน
โอ้ไม่เคยได้ตัวอย่างเขาหรอก กินเด็กอีกอะ
หลุด
ลอยมาเลย ว่าแล้ว
หันนะ หันมา กินเด็กกินเด็กจ้า
เอา
ไม่หมุน ก็สะดุดอีกอะ
เออใช่เว้ยตัวใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่มี
มาแล้วตัวใหญ่
เฮ้ยปลานิล
ใช่
ปลานิลปลานิล
ใช่ ใช่กูได้ปลานิลแล้ว กูได้ปลานิลแล้ว
ลากมาจะหลุดอยู่แล้วล่ะ
ดีดีดีเดินดี
กูได้ปลานิลแล้ว
เดินไปสิเดินไปสิเดินเดินไปสิ
อ่ะต้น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  นางฟ้ามาแล้วเนี่ยจ้า อ่ะต้นนี่กูบอกแล้วกูต้องชนะคนอ่ะต้น
โอ้โห อ่ะ แกะนี่
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยหมุนเร็วๆเฮ้ยตัวใหญ่ เฮ้ยมีไซส์ไว้ตัวนี้
ถือขึ้นได้ไง
มีไซส์หรือมันหนักเหยื่อวะ
โอ้โห ไม่ใช่ปลานิล
ก็ไม่ใช่หรอก
น่ะ
เร็ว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 
ดูก็รู้แล้วไม่ใช่ปลานิล
ไม่ไอที่บอกเร็วๆอ่ะ เดี๋ยวพอเวลานั่นน่ะมันเบ็ดสองตัวมันจะไปเกี่ยวกับชังปิดแล้วลอก
ครับเอาครับ เอาครับเอาครับ
เบาใช่ไหม
เนี่ย
เดี๋ยวเดินลงไปอีก
ปลานิล
เฮ้ย
เดี๋ยวลงไปที่
ปลานิลเว้ยเดินลงมา เดินลงมาดิเร็ว ข้ามไปนี่ มามามา
นิดเดียวเองนะ
Oh no! โอ้ยตัวที่สองเว้ย
ครับ เอาเว้
ตัวที่สองแล้วเว้
ย
ไอ้ตรงไอ้ตรงตรงตรงไอ้ตรงตรงตรงเ
ย
เอาเดี๋ยว
อ้ยมึงโดดน้ำดิ
เยอะทับไปทับไป
ไม่เกี่ยว
มึง
เดินเข้ามาใกล้ๆดิ
ไอ้เหี้ยโดดน้ำดิ
พอ ถือดีๆถือขึ้นอีก
สูง โอเค
เดี๋ยว
โดดน้ำที่
นี่
กูหลุดนะนิดเดียวเองนะ
นะ
เดี๋ยวโถ่วันนี้
ดูแล้ว
เฮ้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ยอยู่
ตัวใหญ่ด้วยใครบอกตัวเล็ก
เฮ้ย เร็วๆ
ตัวใหญ่เฮ้ย
ใหญ่ไหนวะ
ใหญ่
ใหญ่ไปไหน
เนี่ย
เฮ้ยปลานิลอีกแล้วเว้ย
อันนี้
เฮ้ยปลานิลอีกแล้วเว้ย
เร็ว
โอ้ยนี่
อันนี้อีกแล้ว ต้น
ใจดีเว้ย นี่นะครับ
อันนี้อีกแล้วต้น
ผ้า
แล้วบอกเล็กหน่อย แต่ตัวเล็กดี
โอ้ยหลุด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 
เฮ้ยเร็ว ต้นแรกไม่ดีดวงบอกนะ
โหน่าล้มว่ะ ไม่ล้มวะ
ไม่ล้มวะ
เฮ้ย
โอ้เกือบล้มนะ เอามาเร็ว
ปลาเขาแต่เราเท่
ตอนจบกว่าจะได้ถ่ายเสียหาย โอ้โหตายเลย
พ่อกับลูกไหม
นะครับนากุชีพเอาอีกแล้ว
ตะเพียน
ก็สวยอยู่ครับ จะถึงแล้ว
ยุ้ย
อันนี้
ว้าย
ติดไอ้นี่
ฟาว
ฮะ ติดหลัง
ฟาวแต่ก็เอา
กูรู้ว่าใหญ่
ไปนี้ไม่นับนะ
กูนึกว่าหลัง
แต้มนี้ไม่นับนะครับ
ไม่นับแต่ก็เอาอ่ะ <laughs> ได้ปลา
ไม่นับแล้วครับโอ้โหมึงนี่ดวงซวยจริงเลยอ่ะ
จี้ ดวงโคตร
นั่น
เสียง
ฮะ อะไร เน้น
เป็นยักษ์เป็นยักษ์
เตรียมยักษ์
เป็นยักษ์เป็นยักษ์ สวย ครับก็ สำหรับทริปนี้ที่แก่งกระจานนะครับก็ คงจะสิ้นสุด เพียงเท่านี้เพราะว่า ร้อนด้วยแล้วก็เดี๋ยวต้องเดินทางกลับบ้านเดี๋ยวไปทำปลาอีกครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะกู้ชีพนะครับที่เอาเหยื่อลุงดอนมาให้ ผสมมาเสร็จสับเลยครับอยากรู้ว่าเหยื่ออะไรก็ เข้าไปดูในเพจ เหยื่อลุงดอนได้ครับนู่นนากู้ชีพเดี๋ยวเราจะไปดูปลานากู้ชีพกันว่า ได้มากแค่ไหนครับก็มี นางฟ้าหลายตัวอยู่ นะครับ ส่วนของเรานั้นต้นอันยุนั้นกำลังเก็บเรื่อยๆครับเดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดูปลากันทีหลัง ครับผมเดี๋ยวเราไปดูปลาพร้อมๆกันเลยของเรากับของลุงดอนครับผม ไม่ใช่ของลุงดอนของนากู้ชีพ นะครับเดี๋ยวเรา ดูปลาของนากู้ชีพกันว่า มากน้อยแค่ไหนครับ ลงมาด้วยก็ไม่เข้าใจ
เออลงมาทำไมเนี่ย
<laughs> แล้ว เอา
มาใกล้ๆ โอ้โหไม่ไหวเว้ย หนัก นิ่งๆก่อนลูก อยู่นิ่งๆนะ
นี่ครับนี่ครับ
เอาเฮ้ยปนินไปไหนสอง เฮ้ยมีสองตัว อ๋อนี่ไงหนึ่งสอง
ดู นี่ครับวันนี้สองตัวแล้วก็อะไรนะ
กระสูบ
กระสูบ
แล้วก็ดูตะเพียนไซส์ใหญ่ๆ
ตะเพียน ครับมาครับ ก่อนกลับครับผมกำลังเก็บเบ็ดอยู่นะครับ ก็ มาสวยๆ เฮ้ยปลานี่
ปลานะ
มาครับมาครับ สไลด์มาเลย
มานินต้นเร็ว ต้น มานินต้น
ดึงขึ้นมาดิ
ตัวใหญ่ ดูนี่ พี่ช้อน พี่ช้อน เดี๋ยวหลุด อย่าดึงน้ำเดี๋ยวหลุด ตัวใหญ่
ไหนครับอีกหนึ่งแต้ม
เป็นโลเลย
ทันป่ะ
ได้สิ เนี่ยปลานี้ เดี๋ยวมันลอยมาแล้ว
เบาเบา
ตัวใหญ่
ใหญ่ย้อนนะ
ไม่โดดใช่ไหม ใช่เหรอ ไหนบอกไม่หลุด
ไม่รู้ ครับสวยหนึ่งตัว
ต้นนะต้นเหวี่ยงนะ
ครับท่านที่พิจารณาครับ ก็หลังจากเมื่อกี้จะกลับแล้ว ก็ปิดคลิปไปแล้วเรียบร้อยก็เลยถึงเรื่อง เหยื่อมันเหลือก็เลยกะเราสัก10 นาที15 นาทีเราก็เก็บไปเรื่อยๆปรากฏว่าได้ ปลานิลไซส์ครึ่งโลประมาณครึ่งโลกว่า มาอีกสอง
สองตัว
ตัวครับก็ สำหรับวันนี้ ก็คงต้องกลับแล้วจริงๆเพราะว่ามามืดตื่นเลยฝน แล้วก็หนทางกลับบ้านอีกพอสมควรนะครับก็ ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับส่วนสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ต้น &ยุ้ย Fishing ด้วยนะครับเพื่อ เราจะได้ หาที่ทำคลิปเรื่อยๆหาที่ถ่ายทำ ตกปลาเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม
สวัสดี
ครับเดี๋ยวเรามาดูปลาในกระชังของเรากันบ้างนะครับ ว่า ได้มากน้อยเพียงใดนะครับ วันนี้ ครับ มันมีอะไรอันหนึ่ง นู่นอ่ะ เดี๋ยวก่อน นะครับ ยกมาเลย โอ้ไม่น้อยนะ
หนักเว้ย
ไม่น้อยนะครับ
ปลาลิน
มีบานเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดู
ปลาลินหลายตัวเลย
ครับ